สวัสดีค่ะ พบกับ อาคิ คลินิกนะคะ วันนี้หมอจ๋าค่ะ จะพามาดูการฉีดฟิลเลอร์ร่องแก้มค่ะ ร่องแก้มอะค่ะเป็นปัญหาของการสูงอายุหรือจริงๆบางทีแบบไม่ต้องสูงอายุเท่าไหร่อะค่ะ ก็เริ่มมีร่องแก้มแล้วนะคะ วัยสัก ยี่สิบ อย่างเงี้ยค่ะ บางคนก็มีปัญหาร่องแก้มแล้วนะ หรือวัยมัธยมอะฟังดูมัธยมเนาะ แต่บางคนก็คือมีร่องแก้มมาแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วค่ะ ร่องแก้มเนี่ยมันก็เป็นปัญหาอย่างหนึ่งของทั้งผู้หญิงและผู้ชายเลยนะคะ แต่ส่วนใหญ่เท่าที่กับเท่าที่หมอค่ะเคยเจอ มักจะเป็นเพศหญิงที่จะมีปัญหากับร่องแก้มที่ต้องแบบลบลากับร่องแก้มอะค่ะ ปัญหานั้นก็คือเวลาที่เรามีร่องแก้มก็คือเหมือนเป็นวงเล็บบริเวณข้างจมูกอย่างเงี้ยค่ะ ปัญหาที่ชอบเกิดขึ้นน่ะก็คือแป้งตกร่องนะคะ รองพื้นตกร่อง หมอว่าหลายคนน่ะเป็นแน่นอนนะคะ เวลาที่ใครมีร่องแก้ม แต่งหน้าก็เนียนๆสวยดีแหละตอนเช้า แต่พอตอนกลางวันตอนบ่ายเริ่มเหงื่อออกหน้าเริ่ม drop เริ่มหมองก็เอาละค่ะ เป็นคราบแบบเป็นเส้นอย่างเงี้ยเลยนะคะ เนี่ยค่ะคือปัญหาของร่องแก้ม การที่เรามีร่องแก้มค่ะจะทำให้เราดูมีความแบบมีความแก่ คำว่าแก่ก็ดูรุนแรงนิดนึงเนาะ ดูมีอายุนะคะ ดูแก่ก่อนวัยอย่างเงี้ยค่ะ การลบร่องแก้มออกจากใบหน้านะคะ ก็คือมุมตรงนี้ค่ะ วงเล็บในหน้าค่ะ หายไป ก็จะทำให้เราดูแบบอ่อนเยาว์ขึ้น ดูสดชื่นขึ้น ดูหน้าเด็ก ดูน่ามองมากขึ้นนะคะ ทีนี้เนี่ยเรื่องร่องแก้มอะค่ะ แก้ไขได้ยังไงบ้าง ถ้าเกิดเราแบบว่าอยากแก้ไขร่องแก้มเลยนะคะ สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับร่องแก้มค่ะ ก็คือการฉีดฟิลเลอร์ค่ะ ฟิลเลอร์เนี่ยเป็นสารเติมเต็มนะคะ แต่เป็นสารเติมเต็มที่มีความเป็นธรรมชาติค่ะ แรกๆในยุคสมัยก่อนๆสักสิบปีที่แล้วเนี่ยหลายๆคนอาจจะแบบเริ่มแบบกังวลหรือว่ากลัวกับคำว่าฟิลเลอร์ถูกไหมคะ แต่ว่าในปัจจุบันนี้ค่ะฟิลเลอร์เนี่ยเป็นสิ่งที่แบบคือใครๆก็ฉีดน่ะ เริ่มแบบใกล้เคียงโบท็อกซ์อะไรใครๆก็ฉีด แล้วฉีดแล้วค่ะ มันแบบมันเปลี่ยนชัดนะโดยที่ไม่ต้องพักฟื้นเลยนะคะ เปลี่ยนทันทีเลยค่ะที่ฉีดนะคะ ร่องแก้มเนี่ยเวลาฉีดฟิลเลอร์เข้าไปตรงนี้ค่ะ มันคือการเติมเต็มถูกไหมคะ ร่องก็จะเต็มขึ้นมาทำให้ เงาดำๆยาวๆอย่างเงี้ยค่ะ มันหายไปเลยนะคะร่องแก้มส่วนใหญ่ก็ฉีดแค่ฟิลเลอร์เพียงหนึ่งซีซีค่ะ เหมือนวันนี้ตัวอย่างเคสที่หมอจะโชว์ให้ดูเนี่ยก็ฉีดเพียงหนึ่งซีซีนะคะ ก็จะจางไปเลยค่ะ ดูตัวอย่างอย่างแบบภาพ before after ค่ะ ของกลุ่มคนที่มีปัญหาร่องแก้มนะคะ แล้วก็ฉีดฟิลเลอร์ร่องแก้มอะค่ะ อย่างเวลาเรามีเส้นยาวๆนะคะ จะเห็นว่าคนไข้ในรูปตอนนี้ค่ะ เขาจะมีแบบเงาเป็นเส้นยาวๆลงมา แล้วการเติมฟิลเลอร์ที่ร่องแก้มอะค่ะ สังเกตตรงร่องแก้มมุมจมูกของคนไข้นะคะ ที่เป็นเส้นยาวๆลงไป มันจางหายไปนี่คือเป็นภาพหลังฉีดทันทีนะคะ เคสนี้ฉีดร่องแก้มเพียงข้างละครึ่งซีซี ก็คือฉีดร่องแก้มเพียงหนึ่งซีซีก็เต็มไปเลยค่ะ แต่เคสนี้เนี่ยฉีดฟิลเลอร์ค่ะ เคสต่อๆเคสนี้ค่ะฉีดฟิลเลอร์หลายจุดนะคะ ฉีดแบบแก้มส้ม ฉีดแก้มตอบ ฉีดขมับด้วย ก็เลยจะดูแบบเปลี่ยนเยอะเลยค่ะ แต่วันนี้ที่เราจะมาไลฟ์โชว์การฉีดฉีดร่องแก้มก็ลองโฟกัสดูที่ร่องแก้มนะคะ จะเห็นว่าเงาร่องแก้มเนี่ยหายไปเลยค่ะ หรือเคสอื่นๆนะคะ เคสอื่นๆที่เวลาแบบฉีดร่องแก้ม ก็จะเห็นว่าเงาบริเวณมุมจมูกนะคะ มันก็ค่อยๆแบบมีความแบบมิติจางลงนะคะ ก็ในทุกๆเคสนะคะ before after ที่หมอเอามาให้ดูอันนี้คือเป็นตัวอย่างค่ะ before และ after ทันทีของการฉีดฟิลเลอร์ร่องแก้มนะคะ ทีนี้ฟิลเลอร์ค่ะ หลายๆคนอาจจะยังไม่ค่อยมีความรู้เยอะเรื่องฟิลเลอร์เท่าไหร่นะคะ เพราะว่าไม่ค่อยได้ดูแลตัวเองเท่าที่ควรในกลุ่มคลินิกความงาม ฟิลเลอร์ก็คือสารเติมเต็มในกลุ่มของ hyaluronic acid เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ hyaluronic acid เลยค่ะ ซึ่งไฮยาเนี่ยมันมันเรียกได้หลายอย่างอะค่ะ บางทีก็เรียกไฮยาลูรอน ไฮยา hyaluronic acid พวกนี้คือคำเดียวกันหมดนะคะ ปกติผิวคนเราอะค่ะมีอยู่แล้ว มีตั้งแต่เกิดค่ะ มันเป็นหนึ่งในโครงสร้างของผิวเรานะคะ ทำให้ผิวเราฟู ผิวเราแน่น ดังนั้นเนี่ยการฉีดฟิลเลอร์ซึ่งเป็นไฮยา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็แปลว่ามันเป็นธรรมชาติเหมือนสิ่งที่เรามีค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันสลายได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มันก็จะมีอายุของมันนะคะ แต่ระหว่างที่มันวางตัวอยู่ตรงไหน มันก็จะบำรุงผิวบริเวณนั้นตลอดเวลา เหมือนครีมหรือมาร์กหน้าที่คุณคุณหลายๆท่านเนี่ยเคยซื้อกันว่ามีส่วนผสมของไฮยาลูรอน ไฮยาอย่างเงี้ยค่ะ มันบำรุงผิวได้ก็เช่นกันกับฟิลเลอร์เลยค่ะ เวลาวางตัวอยู่บริเวณตรงไหน ก็จะบำรุงกระตุ้นให้แบบสร้างแบบเนื้อเยื่อคอลลาเจนดีๆต่างๆเนี่ยขึ้นมา ทำให้เวลาที่ฟิลเลอร์สลายไปหมดตามธรรมชาติด้วยร่างกายของเราเอง ก็จะอยู่ในระยะเวลาระยะเวลาประมาณหนึ่งปีถึงปีครึ่งนะคะ พอสลายไปหมด ก็ไม่ได้ทรุดเท่าเดิมอะค่ะ ไม่ได้ทรุดเท่าเดิมก็อย่างเช่นฉีดร่องแก้มวันนี้นะคะ ถึงแม้ว่าฟิลเลอร์สลายไปหมดแล้ว ผ่านมาหนึ่งปีสองปีแล้ว ร่องแก้มเราจะไม่ลึกเท่าเดิมนะคะ มันจะยังเหมือนว่า เอ้ย มันยังดีอยู่เลย มันยังไม่กลับไปเป็นจุดตั้งต้น ก็เพราะว่าเนี่ยค่ะ เรามีฟิลเลอร์อยู่ตั้งปีหนึ่งอะค่ะ เหมือนแบบบำรุงอยู่ตลอดเวลาตั้งปีหนึ่งนะคะ โครงสร้างดีๆมันก็เลยแบบผลิตขึ้นมานะคะ โอเค ตอนนี้เคสเราก็ใกล้พร้อมแล้ว เดี๋ยวให้เช็ดยาชาเคสรอได้เลยนะคะค่ะ ก็วันนี้ค่ะ ก็เป็นน้องที่ได้รับรางวัลนะคะ ในการฉีดฟิลเลอร์ร่องแก้ม ก็จะมาเป็นตัวอย่างให้ดูนะคะว่าบรรยากาศของการฉีดฟิลเลอร์ร่องแก้มเนี่ยเป็นประมาณไหน อ่าแต่ว่าวัยอะค่ะก็ยังไม่ได้แบบเป็นวัยวัยวัยหมอ <laughs> เหมือนวัยแก่นะคะก็ไม่ได้ถึงขั้นว่าวัยหมอค่ะเป็นนักศึกษาค่ะซึ่งเห็นไหมคะว่านักศึกษาเนี่ยก็หลายๆคนนะคะนอกจากน้องพลอยแล้วก็ยังมีนักศึกษาคนอื่นๆที่หมอเคยฉีดฟิลเลอร์ร่องแก้มไปแล้วบางคนฉีดสองซีซีก็มีเลยนะคะนักศึกษาบางคนลูกค้าที่คลินิกเราเนี่ยแหละค่ะก็ฉีดร่องแก้มไปให้มันเต็มขึ้นมาให้แป้งไม่ตกร่องให้หน้าดูสดใสขึ้นนะคะก็ไม่ใช่ว่าจะต้องแบบรอให้แบบเป็นหนักๆอะค่ะแล้วค่อยมาทำอ่าค่ะ ฟิลเลอร์ที่ใช้วันนี้นะคะของน้องพลอยเนี่ยเลือกเป็นฟิลเลอร์ยี่ห้อ Neuramis นะคะ Neuramis เนี่ยเป็นฟิลเลอร์ของเกาหลีแต่ฟิลเลอร์ที่คลินิกเรานะคะก็จะมีทั้งฟิลเลอร์ Neuramis ของเกาหลีและฟิลเลอร์ Restylane นะคะของยุโรปเนี่ยค่ะความแตกต่างนะคะก็จะอยู่ที่ความละมุนของเนื้อเจลค่ะฟิลเลอร์ทุกยี่ห้อเลยค่ะหนึ่งกล่องหนึ่งหลอดมีอยู่หนึ่งซีซีเท่ากันทุกยี่ห้อนะคะแต่ว่าหนึ่งซีซีที่ฉีดเข้าไปแล้วค่ะความเปลี่ยนแปลงมันไม่เท่ากันนะคะความเต็มความเปลี่ยนแปลงค่ะมันไม่เท่ากันแต่ถึงแม้ว่าวันนี้เนี่ยเราใช้ฟิลเลอร์ของเกาหลีแต่การเปลี่ยนแปลงอะค่ะมันก็ไม่ใช่ว่าเอ้ยไม่ค่อยเห็นอะไรเพราะว่าเป็นฟิลเลอร์เกาหลีไม่ใช่อย่างนั้นนะคะฟิลเลอร์เกาหลีเนี่ยก็เปลี่ยนชัดมากๆแล้วเหมือนกันนะคะเพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้ชัดเท่ากับฟิลเลอร์ยุโรปเท่านั้นเองค่ะโอเคค่ะก็มาพบกับน้องพลอยดีกว่านะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้องพลอยอ่าน้องพลอยอะค่ะเป็นผู้โชคดีของหมอวันนี้นะคะวันที่เราเจอกันหมอถามว่าน้องพลอยกังวลจุดไหนอะค่ะลองเล่าเล่าให้หมอฟังหน่อยว่าทำไมถึงแบบเอ๊ะอยากแบบแก้ไขร่องแก้มอืม
สวัสดีค่ะ เพราะว่าเวลาแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะเป็นร่องตรงนี้แล้วมันจะเห็นได้ชัดแล้วก็รองพื้นจะตกร่องระหว่างวัน
อืม อืม อาค่ะก็คล้ายๆกับที่หมอพูดเลยเพราะหมอก็เติมฟิลเลอร์ร่องแก้มตัวเองมาแล้วเหมือนกันก็มีปัญหาอย่างเงี้ยแหละค่ะว่าเฮ้ยมันเป็นคราบหรือไม่ก็เวลาออกกล้องเงี้ยบางทีเราก็จะรู้สึกว่าเราถ่ายรูปมาแล้วเราเห็นเงาเหมือนเรามองเห็นเงาอยู่ในรูปถูกไหมคะอืมค่ะก็อย่างหมอมองน้องพลอยอย่างเงี้ยค่ะจริงๆก็มีเนาะถึงเราแบบไม่ได้เป็นร่องแก้มหนักร่องแก้มเยอะแต่ถามว่ามีไหมอะหมอว่าก็มีการแก้ไขระยะต้นๆอย่างเงี้ยค่ะมันจะทำให้จัดการง่ายไม่เหมือนแบบทิ้งไปนานๆคนวัยแบบสมมุติว่าถ้าเกิดเราปล่อยไปถึงวัยสี่สิบห้าสิบเราให้มาแก้ไขอะค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เปลี่ยนเยอะไหมต่อการแก้ไขเพียงครั้งเดียวก็เปลี่ยนชัดนะคะเพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้กริบเหมือนแบบอย่างเราแล้วแบบมาแก้ไขตั้งแต่ต้นอืมแบบนี้มันก็จะง่ายกว่านะคะโอเคค่ะน้องพลอยอะแปะยาชามานะคะตอนนี้ก็ครบเวลายาชาแล้วก็เลยเช็ดยาชาออกเดี๋ยวเราก็มาเริ่มฉีดฟิลเลอร์กันละกันนะคะ น้องพลอยเคยฉีดฟิลเลอร์มาก่อนบ้างไหมคะ
เคยฉีดฟิลเลอร์ที่คาง
เคยฉีดฟิลเลอร์คางค่ะ ความรู้สึกก็จะประมาณฟิลเลอร์คางนะคะ แต่จะไม่รู้สึกตื้อๆเท่ากับฉีดฟิลเลอร์คาง ตอนฉีดฟิลเลอร์คางจะรู้สึกตื้อๆมากกว่านะคะ โอเคค่ะ
จริงๆแล้วปัญหาร่องแก้มในวัยรุ่นเกิดจากอะไรอะคะ
อืม จริงๆ คนที่มีปัญหาร่องแก้มในวัยรุ่นเนี่ยก็มักจะมีร่องแก้มมาเร็วตั้งแต่แบบก่อนหน้านี้แล้วนะ น้องพลอยรู้สึกว่าตัวเองมีร่องแก้มมา ที่แบบเริ่มรู้สึกว่าว่ามันชัดนะคะ ประมาณช่วงไหนอะคะ
ประมาณปีหนึ่งอะค่ะ
ประมาณปีหนึ่งเลยอืมค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็ก็น้องๆที่รู้สึกว่าตัวเองมีปัญหาร่องแก้มอะค่ะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะอย่างนี้แหละ รู้สึกมาตั้งแต่แบบปีหนึ่งเหมือนที่น้องพลอยบอกค่ะ ก็จะเป็นมาแบบเหมือนเป็นโครงสร้างของหน้าค่ะ ก็จะเป็นมาอย่างนั้นตั้งแต่ต้นอยู่แล้วนะคะ หมอมีเยอะเลยนักศึกษาอย่างเงี้ยค่ะมาแล้วก็บอกว่าหนูกังวลใต้ตาค่ะ คือมีถุงใต้ตาแล้วอยู่ปีหนึ่งอย่างเงี้ย อืม มันก็จะมีอย่างนั้นจริงๆนะคะ โอเคค่ะ
กังวลตรงไหนมากสุดคะเวลาตอนแบบพอตอนที่เราเห็นร่องแก้มแบบ
ก็
ตอน
เวลาที่แต่งหน้าแล้วมันจะเห็นเป็นเงาหรือว่าเวลาถ่ายรูปค่ะมันจะเห็นชัดแล้วก็ตกร่องอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม ค่ะ โอเคค่ะ ก็ระหว่างนี้ที่หมอฉีดฟิลเลอร์ร่องแก้มนะคะ ก็เดี๋ยวเป็นเจ้าหน้าที่หมอคนหนึ่งนะคะ เดี๋ยวมาแนะนำวิธีเช็คฟิลเลอร์ปลอมนะคะ ที่ต้องมาแนะนำก็เพราะว่าฟิลเลอร์ปลอมในท้องตลาดมันมีเยอะมาก เดี๋ยวเราก็จะโชว์ให้ดูว่าอย่างฟิลเลอร์ Neuramis ที่เราใช้กันนะคะ บรรยากาศการเช็คฟิลเลอร์แท้เนี่ยมันเป็นประมาณไหนนะคะ
โอเคเชิญค่ะตรงนี้เลยเชิญตรงนี้เลยค่ะพี่
ค่ะ เดี๋ยวเราจะเช็คฟิลเลอร์แท้นะคะ ให้ดูเลยค่ะ
เอาศีรษะโทษนะคะ เอาศีรษะพิงได้เลยค่ะ โอเค
มีวิธีการเช็คง่ายๆเลยนะคะ ก็คือฟิลเลอร์แท้ทุกกล่องอะค่ะ เราจะมี คิว อาร์ code แบบนี้ค่ะนะคะ แล้วเราก็ขูดนะคะ อันนี้พี่น้ำเพิ่งเพิ่งขูดไปตะกี้นี้นะคะ
ไหนยิ้มนิดนึงนะคะพอค่ะ
อ่า เดี๋ยวเราก็จะสแกนให้ดูเลยนะคะ
เริ่มนะคะ
ในการสแกนก็ง่ายๆค่ะ เราใช้หน้าไลน์เราเลยค่ะ สแกนเข้าไปที่ คิว อาร์ code นะคะ เดี๋ยวก็จะขึ้นมาว่าเป็นเอกสารยืนยันนะคะ สักครู่หนึ่งนะคะ
เจ็บไหมคะ
นิดนึงค่ะ
จิ๊ดจิ๊ดเนาะนิดหน่อย โอเค
ของแท้นะคะ จะมี คิว อาร์ code แจ้งนะคะ วันเดือนปีของวันที่ผลิตนะคะ แล้วก็แจ้งแหล่งที่มาของเรานะคะ อ่า อย่างอันนี้ค่ะ เห็นไหมคะ อ่า ให้ดูเลยนะคะ อ่า ก็จะมีบอกว่าเนลมิสตัวนี้นะคะ ก็คือมีที่มายังไงนะคะ วันที่หมดอายุของกล่องค่ะ เพราะฉะนั้น ลูกค้าที่มาใช้ในบริการของอาคิ คลินิกทุกท่านนะคะ ก็จะได้รับการสแกนอย่างนี้ทุกกล่องนะคะ แล้วก็ยืนยันได้เลยว่าของเราเป็นของแท้เราสามารถให้กล่องกลับบ้านไปได้เลยนะคะ คนส่วนใหญ่นะคะ มาที่คลินิกเราเพราะว่าเนี่ยแหละค่ะ แหล่งผลิตของฟิลเลอร์ทุกกล่องอะค่ะ จะมีที่มาที่ไปนะคะ เพราะฉะนั้นลูกค้าจึงอุ่นใจในในการฉีดไม่ว่าจะฉีดตำแหน่งไหน ไม่ว่าจะเป็นฟิลเลอร์
ยิ้มหน่อยค่ะพอค่ะ
จุดต่างๆหรือเป็นยี่ห้ออะไรอะค่ะ เราจะมีวิธีการเช็คอย่างนี้หรือชี้แจงนะคะ ส่วนในการที่เราบอกบอกแล้วเนาะบอกว่ามีที่มาที่ไป หลังจากนี้ไปนะคะ ลูกค้าที่ฉีดฟิลเลอร์โบท็อกที่นี่ก็จะแจ้งด้วยว่าควรจะรักษาตัวยังไงนะคะ ก็คือควรดูแลตัวเองในเบื้องต้นนะคะ ก็คือในเรื่องของงดแอลกอฮอล์นะคะ แล้วก็ของหมักดอง และการออกกำลังกายที่มีเหงื่อหนักๆอะค่ะ งดก่อน หนึ่ง วันนะคะ ส่วนทรีทเมนต์ที่เป็นอุ่นๆร้อนๆ เราขอแค่ สอง สัปดาห์เท่านั้นเองนะคะ ส่วนเป็นเลเซอร์หนักๆเลย อันนี้คือขอย้ำนิดนึงเนาะ เพราะว่าเราก็อยากให้ฟิลเลอร์ค่ะ สมานกับเนื้อผิวอันนี้คือเราจะให้งดไปก่อนนะคะ
ยิ้มนิดนึงนะคะพอค่ะ
หนึ่ง เดือนนะคะ อันนี้คือเราจะแจ้งชัดเจนในทุกๆเคสนะคะ หรือบางคน เอ๊ะ วันนี้ฟังไปแล้วอยู่ในช่วงของการฉีดแล้วกลับไปลืม ก็โทรมาสอบถามได้นะคะ แล้วเราก็มีโปรโมชั่นของฟิลเลอร์อยู่ด้วยนะคะ ทุกวันนี้ก็คือส่วนใหญ่ลูกค้าจะทักมาถามว่า
ยิ้มนิดนึงค่ะพอค่ะ
เอ้ยของที่อาคิคลินิกมีฟิลเลอร์อะไรบ้างนะคะ ก็คือเราก็จะมีโปรมาให้อยู่แล้วนะคะสำหรับลูกค้าอาคิคลินิกทุกท่านหรือว่า
เช็ดหน้านิดนึงนะคะ
ลูกค้าท่านใหม่อะค่ะที่ติดตามอยู่นะคะอ่าอันนี้ค่ะโปรโมชั่นมาแล้วนะคะ ใครที่ดูอยู่มาตอนนี้เลยค่ะ มาได้เลยค่ะ มีอะไรให้ดูนะคะฟิลเลอร์เนรามิสนะคะหนึ่งซีซีค่ะอ่าแถมอะไรให้นะคะ มันทึ่งมากๆก็คือแถม อาร์ เอฟ V Shape ให้นะคะทำตรงไหนนะคะ ให้ลูกค้าเลือกได้อย่างเช่น แก้ม เหนียง คาง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณหมอก็จะทำให้เลยนะคะ แถมฟรีตรงนี้มูลค่าไม่ได้น้อยเลยนะคะ ขอย้ำว่าไม่ได้น้อยนะคะ ก็คือ สามพันเก้าร้อย บาท โปรโมชั่นของเราเนี่ยค่ะ อยู่ทั้งเดือนนะคะก็คือสิ้นสุดอีกทีก็คือวันที่
ดึงจมูกหน่อยนะคะ สุดท้ายแล้วค่ะ
สามสิบ พฤศจิกายนนี้นะคะ ถามว่าลูกค้าท่านไหนสนใจทำยังไง อุ้ยพี่หนู หนูเห็นโปรแล้วแบบมันคุ้มมากๆเลยอ่ะ หนูจะทำยังไงดี ก็แนะนำให้จองทางออนไลน์นะคะ แล้วก็ขอบอกนิดนึงลูกค้าคลินิกทุกคนนะคะ ในการโอนจองมัดจำอะค่ะ เราก็จะเก็บมัดจำไว้ให้ แล้วก็ยืดสิทธิ์ให้อีกหนึ่งเดือนในการมาทำทีหลังนะคะ อันนี้ก็ทำได้นะคะ แต่เราจะไม่มีแบบว่าการหมกเม็ดหรือยึดเงินมัดจำลูกค้า อันนี้คือจะเป็นส่วนหนึ่งที่ลูกค้าชอบมากๆของอาคิคลินิก คือแบบ เฮ้ยพี่คะทำไมถึงไม่มี คือ เป็นนโยบายของทางบัญชีหรือทางอาคิคลินิกเองเลยว่าเงินลูกค้านะคะก็เหมือนเงินเราเนาะก็แบบ
เสร็จละข้างหนึ่ง โอเคไหมไหวเนาะโอเคค่ะ
จองมาห้าร้อยบาทอย่างเงี้ยค่ะก็อยากจะจองเอาโปรโมชั่นแต่ถามว่าจะมาทำเมื่อไหร่ก็เรายืดสิทธิ์ให้หนึ่งเดือนนะคะชัดเจนนะคะถ้าใครจองมาตอน
ถ้าอยากพักบอกหมอได้นะคะ โอเคค่ะ
อันนี้ฉีดไปครึ่งหนึ่งละ
นี้ก็ได้เลยนะคะเพราะว่าเราสามารถชำระฐาน คิว อาร์ code ได้เลยนะคะเราจะมีเจ้าหน้าที่แอดมินนะคะแจ้งอยู่นะคะแล้วระหว่างนี้นะคะคุณหมอก็ฉีดอยู่ลูกค้าชิลมากเลยถามว่าฉีดฟิลเลอร์เจ็บไหมไม่เจ็บเพราะอะไรเรามียาชานะคะยาชาและอีกอย่างคือคุณหมอเองอะค่ะมือโปรมากฉีดฟิลเลอร์ให้กับหน้าตัวเองด้วยก็จะรู้ว่า <laughs> ความเขาเรียกว่าไงการลงเข็มควร
ฉันโดนเผา
soft ประมาณไหนอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอจิ้มเองหมดเลยทั้งหน้าดูหน้าของคุณหมอได้ <laughs> เอ๊ะจริงๆแอบขายคุณหมอหรือเปล่าไม่รู้นะแต่คุณหมอบอกเออคุณหมอก็ฉีดฟิลเลอร์นะคะเพราะฉะนั้นฟิลเลอร์ที่เราเลือกมาคือ
หมอฉีดเองอยู่นู่นอะ
ของดีสุดๆแล้วอะค่ะก็จะมีอยู่สองแบรนด์ที่อาคิคลินิกของเรานะคะก็คือแบรนด์ Restylane นะคะแล้วก็แบรนด์ Neuramis นะคะสองแบรนด์นี้เป็นที่นิยมกันอย่างมากนะคะไทยในท้องตลาดถ้าไปถามทุกๆคลินิกอะค่ะเขาก็จะโชว์แค่สองแบรนด์นี้แต่เวลาซื้อฟิลเลอร์ค่ะอยากจะแจ้งคนไข้นิดนึงเนาะเราไม่ได้ซื้อที่ราคาให้สำให้ให้ให้คิดถึงเหมือนแบบเราอะเรามาซื้ออะไรในการบริการซึ่งซื้อฝีมือหมออย่างเงี้ยค่ะอืมนะคะยังไงก็ฝากตรงนี้ไว้หน่อยนะคะอืม
ปกติแล้วฟิลเลอร์คุณหมอนี่ค่ะฉีดตรงไหนได้บ้างคะ
โอเค
อ๋อฟิลเลอร์นะคะส่วนใหญ่นะคะก็คือจะฉีดได้ที่ใบหน้าทุกๆตำแหน่งนะคะซึ่งเป็นสารเติมเต็มหรือแก้ไขข้อบกพร่องนะคะก็คืออย่างแรกนะคะก็คือจะเป็นฟิลเลอร์ปากอ่าช่วงนี้ฮิตมากเพราะว่าปากใสฝอนะคะเติมปากฝออันนี้ฮิตแล้วก็เติมร่องแก้ม
พูดถึงร่องแก้มเดี๋ยวเรามาดูร่องแก้มกัน
ร่องน้ำหมากอืม ได้
อ่า
ก่อนแป๊บ
ค่ะ
ได้ค่ะ
นึงดีกว่าค่ะเพราะว่า
อ่ะเชิญเลยค่ะมาแล้ว
พักแป๊บนึงค่ะ
พักแป๊บหนึ่งนะคะฉีดเสร็จแล้วครึ่งหนึ่งนะคะ
ค่ะ
อ๋อ
ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าแสงในแบบ
ห้อง
<laughs> ห้องถ่ายทำของหมอตอนนี้จะเห็นรอยร่องแก้มหรือเปล่าเพราะมันสว่างมากเลยแสงสาดออกมานะคะแต่ตอนนี้คือเราฉีดข้างนี้ไปแล้วนะคะจะเห็นแบบรอยเข็มเป็นเลือดซึมเล็กๆอยู่นะคะคือข้างที่ฉีดไปค่ะมันจะเต็มขึ้นมาเลยมากกว่าอีกข้างหนึ่งเนี่ยค่ะข้างนี้จะมีแบบเงาเงามุมๆอยู่แต่ข้างนี้จะมีความเต็มขึ้นมาเนาะหมอก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าในกล้องเนี่ยจะเห็นมากน้อยขนาดไหนนะคะแต่ข้างที่ฉีดไปเมื่อกี้คือข้างนี้ค่ะนะคะก็คือฉีดร่องแก้มไปนะคะก็จะฟูขึ้นมาทันทีส่วนข้างที่ยังไม่ได้ฉีดเนี่ยก็จะยังมีความลึกๆมีเงาอยู่นะคะในกล้องอาจจะไม่เห็นเนาะเดี๋ยวให้น้องพลอยดูกระจกดีกว่านะคะว่าน้องพลอยรู้สึกว่ามันมีความฟูขึ้นมาไหมฉีดไปข้างหนึ่งนะคะ รู้สึกไหมคะ
รู้สึกค่ะ รู้สึกว่าเงามันหายไป
อืมค่ะหมอว่าจริงๆดูของจริงก็ชัดเหมือนกันเนาะเนี่ยของเราตรงนี้ยังเป็นเงาเป็นร่องอยู่ตรงมุมจมูกอยู่เลยเห็นไหมคะข้างนี้หายเกลี้ยงเลยหมอว่ามันหายเกลี้ยงเลยนะ เนี่ย เป็นเงาเงาไม่มีแล้วแต่ฝั่งเนี้ยเห็นไหมคะ
ยังมี
เออยังมีเงาอยู่ใช่ค่ะโอเคค่ะ นั่นแหละค่ะนะคะข้างหนึ่งของเราส่วนใหญ่เวลาบรรยากาศการฉีดฟิลเลอร์ก็จะประมาณนี้ค่ะหมอฉีดข้างหนึ่งพอฉีดเสร็จปุ๊บก็ฉีดอ้อก็จะให้คนไข้ดูกระจกก่อนข้างที่ฉีดไปนะคะก็จะเห็นเลยว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นนะคะอันนี้เดี๋ยวเราฉีดอีกข้างหนึ่งนะคะน้องพลอยเอาศีรษะพิงได้เลยค่ะ ฉีดอีกข้างหนึ่งมันก็จะขึ้นมาเท่ากัน นะคะอันนี้เราฉีดไปแล้วข้างหนึ่ง โอเคค่ะเดี๋ยวเริ่มฉีดอีกข้างหนึ่งต่อนะคะ เดี๋ยวลองยิ้มหน่อยค่ะ เยอะๆเลยค่ะโอเคพอค่ะต่อนะคะ เดี๋ยวในระหว่างนี้เมื่อกี้พูดค้างอยู่ <laughs> ผู้ช่วยสุดสวยของหมอพูดค้างอยู่เดี๋ยวให้พูดเรื่องแบบฉีดฟิลเลอร์ตรงไหนได้บ้างต่อดีกว่านะคะระหว่างที่เราฉีดอีกข้างหนึ่ง
ค่ะ
ไหนยิ้มหน่อยค่ะ
ค่ะ ระหว่างนี้นะคะ
พอค่ะ
ก็ให้คุณหมอฉีดน้องไปก่อนนะคะ
เชิดหน้านิดนึงนะ
ตะกี้คุยค้างไว้นะคะว่าฟิลเลอร์ฉีดบริเวณตรงไหนได้บ้าง
ยิ้มหน่อยเลยค่ะ พอค่ะ
บอกได้เลยว่าฉีดได้ทั่วทั้งหน้าเลยนะคะ ทั้งหน้านี้มีตรงไหนก็ตะกี้ย้ำไปหนึ่งจุดใช่ไหมคะ ที่บอกว่าปากสายฝอ ช่วงนี้กำลังฮิตมาก คุณหมอจ๋าบอกเลยนะว่าปั้นปากเก่งมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปากแนวอิ่มฟู ฝอ หรือว่าปากแนวที่แบบอยากให้เพิ่มปากตัวเองมีกระจับแบบนี้อย่างเงี้ยค่ะ
ยิ้มหน่อยค่ะ
อ่าก็จะเห็นความเซ็กซี่ขึ้นมา
เช็ดหน้านิดนึงค่ะยิ้มอีกค่ะ พอค่ะ
คุณหมอเคยรับเคสที่แบบว่าไปตัดเนื้อปากมาแล้วเนื้อปากหายไปเลยค่ะ อ่า ตอนนี้ค่ะ คนที่ตัดปากมาแอบแอบอาจแบบ จะเสียใจนิดนึงเนาะ เพราะว่าเขาฮิตปากสายฝอแต่ปากตัวเองเล็กไป สามารถมาเติมได้นะคะ
เจ็บไหมคะ
นี่ไม่ต้องเสียใจนะคะส่วน
ไม่เจ็บแรงนะคะโอเค
อีกจุดหนึ่งหรืออีกหลายๆจุดบนใบหน้าถามว่ามีตรงไหนได้บ้าง ก็จะมีร่องแก้มนะคะ
ยิ้มเลยค่ะ
มาตามวัยเลยนะคะ
พอค่ะเช็ดหน้าให้หมอนิดนึงนะคะ
อย่างพี่น้ำเองก็มาแล้วนะคะ จริงๆก็ต้องเติมแล้วค่ะปีใหม่นี้เดี๋ยวว่าจะเติมนะคะ
ยิ้มหน่อยนิดนึงค่ะ พอค่ะ
ก็คือมีร่องแก้มนะคะ ร่องน้ำหมากนะคะ ขมับอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็หน้าผากโหนกนูน อ่ะ อันนี้คือเป็นหน้าผากรับทรัพย์นะคะ ยังไงก็ต้องทำที่สำคัญบางคนนะคะ นอนดึกเอยอะไรเอยคอลลาเจนใต้ตาช่วงใต้ตาหาย ใช่ค่ะ ต้องเติมใต้ตา แต่ถามว่าใต้ตานะคะ คือต้องเจอหมอเก่งจริงๆนะ
สุดท้ายนะคะ
หมอบางที่นะคะ ก็คืออาจจะใช้เข็มทั่วไปที่มากับฟิลเลอร์ อันนี้คือที่เจอประจำ แต่ส่วนใหญ่ที่นี่จะใช้เข็ม cannula เป็นเข็มปลายทู่นะคะ ขอย้ำนิดนึงค่ะ ว่าเข็มปลายทู่นะคะ
มีลูกค้าในไลฟ์ฝากอ่านให้หน่อย
อืมอ๋อมีลูกค้านะคะ อ่า ในเพจของเรานะคะ ถามออกมาว่า ปกติเป็นคนช้ำง่ายค่ะ แต่ทำกับคุณหมอจ๋านี่ไม่ช้ำเลย อ่ะ อันนี้ใช่ แล้วก็เทคนิคของคุณหมอจ๋ามีอะไรบ้าง คุณหมอจ๋าค่ะ ฉีด ฉีดฟิลเลอร์มีหลายๆเทคนิคนะคะ เพราะฉะนั้นเทคนิคของการฉีดฟิลเลอร์แต่ละที่เป็น เป็นลิขสิทธิ์ของ ของฝีมือ ฝีมือหมอท่านนั้นเลยนะคะ แล้วก็การเติมฟิลเลอร์ก็มีฉีดคางด้วยนะคะ อ่า แล้วก็หน้าผากโหนกนูนที่บอกไปเนี่ยอาจจะต้องใช้ประมาณ อ่า เรา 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 maintain ไว้อยู่ที่ประมาณสองกล่อง
เสร็จแล้วนะคะ
up หรือว่าบางคนก็กล่องเดียวนะคะ
เรียบร้อย
ส่วนใหญ่คนที่เจอฟิลเลอร์ปลอมมาถามว่าพี่หนู อันนี้ฟิลเลอร์จริงหรือฟิลเลอร์ปลอมที่ฉีดผ่านมาแล้วนะคะ ส่วนใหญ่เจอในเคสมาเป็นประมาณว่าพี่หนู หนูฉีดมาเมื่อประมาณแปดปีที่แล้วอะค่ะเริ่มย้อย
หมอกดเลือดแป๊บหนึ่งค่ะจะได้ไม่ช้ำ
เอ๊ะ สงสัยยังไง ก็คือให้ ให้นึกตัวเองไว้ก่อนว่าคนที่ฉีดฟิลเลอร์เมื่อ แปด ปีที่แล้วอะค่ะ คือถ้าเป็น แปด ปีที่แล้วเนาะ เดี๋ยวอันนี้ให้เป็นข้อมูลความรู้ ลูกค้าส่วนใหญ่ที่เข้ามาที่อาคิคลินิกนะคะ คือจะได้ข้อมูลความรู้เรื่องฟิลเลอร์เอย เรื่องสภาพผิวหน้าเอย ไปเยอะมากๆอยู่แล้วนะคะ คือบางคนค่ะฉีดเมื่อ แปด ปีที่แล้ว เริ่มมีอาการ อ่า เขาเรียกว่าไง ฟิลเลอร์ไหลย้อยอย่างเงี้ยค่ะ หรืออักเสบอย่างเงี้ย เจอบ่อยๆเลยที่คลินิก คุณหมอก็แก้ให้ในบางเคส อาจจะแก้ด้วยการที่แบบหนึ่ง ถ้าเป็นฟิลเลอร์จริงอ่ะ มันสลายได้หมดนะคะ ถ้าฉีดตัวยาสลาย อันนี้เราก็แจ้งเนาะ แล้วก็พอสลายเสร็จคุณหมอก็ปรับใหม่ ให้เป็นเนื้อ smooth เดียวกัน หรือว่าอาจจะปรับตรงเลเวลที่แบบตรงนี้ควรจะนูน ตรงนี้ควรจะเป็นประมาณไหน มาถามคุณหมอจ๋าได้ปรึกษาฟรีด้วยค่ะที่คลินิกเรานะคะ แล้วก็ให้คำปรึกษาอย่างชัดเจนว่าฉีดออกมาแล้วควรจะได้เลเวลประมาณนี้ประมาณนี้ คนไข้บางคนบอกว่าทำไมฉีดกล่องเดียวยังไม่ฟู อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นคำถามอีกที่หนึ่งนะคะ ก็ที่แบบที่ถามกันมาเยอะ ก็เลยบอกว่าบอกเลยว่าคือบางคนนะคะ คือเขาเรียกว่าไงร่อง ร่องแก้มอะลึกมากๆ มา maintain ช้าไปอย่างเงี้ยค่ะ อย่างน้องอ่ะเป็นวัยรุ่นอยู่เติมกล่องเดียวก็ฟูก็สวยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเชิญพบคุณหมอต่อค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็ฉีดเสร็จเรียบร้อยแล้วทั้งสองข้างนะคะ เดี๋ยวให้น้องพลอยดูกระจกดีกว่า น้องพลอยยังไม่เห็นกระจกเลย เดี๋ยวขอกระจกให้หมอนิดนึงนะคะ โอเคค่ะ นะคะ อืม ให้น้องพลอยพูดพูดความรู้สึกตอนฉีดกับหลังฉีดดีกว่า
ก็ถ้าก่อนฉีดก็จะรู้สึกว่ายังมีรอยแต่ว่าพอฉีดเสร็จก็รู้สึกว่าตื้นขึ้นเยอะมากค่ะ
อืมหมอว่าตื้นขึ้นเยอะเนาะหมอก็ไม่คิดว่าจะตื้นขึ้นเยอะขนาดนี้เหมือนกัน เพราะว่าปกติส่วนใหญ่หมอจะ ใช้ Restylane ก็คือของยุโรปมันก็จะมีความฟูเยอะกว่าทั้งที่ปริมาณมันเท่ากันนะคะ Neuramis ก็มีใช้บ้างเหมือนกันนะคะ แต่ก็ก็ที่นิยมกว่าก็จะเป็นฟิลเลอร์ยุโรปมากกว่า แต่รอบนี้ฉีดฟิลเลอร์เกาหลี หมอว่าก็เต็มไปมากพอสมควรเลยนะ ยิ่งข้างซ้ายที่เป็นข้างที่เราฉีดทีหลังอะค่ะ
ค่ะ
มันยังมีเงาเงาอยู่ตรงมุมจมูกเนาะที่เป็นร่องของหนูตอนแรกตอนนี้มันก็มีความแบบเต็มขึ้นมาเลยอืมเต็มขึ้นมาตลอดแนวเลยนะคะ เดี๋ยวให้กล้องลองแบบจับเข้ามาดูนะคะ จะได้เห็นว่า Before after แต่ตอนนี้เป็น after แล้วนะคะแล้วก็ว่าร่องแก้มเนี่ยค่ะจะเห็นว่าร่องแก้มเนี่ยหายไปหมดเลยนะคะ การแก้ไขแต่เนิ่นๆ จะทำให้ผิวตรงร่องแก้มอะค่ะ มันไม่เป็นเส้นถาวรที่เป็นเส้นร่องลึกที่ผิวเลยอะค่ะ แบบค้างอะค่ะ ถึงแม้ว่าคุณจะหน้านิ่งๆ คุณก็มีเส้น ถ้าคุณยิ้มคือชัดขึ้น แต่คุณหน้านิ่งๆ คุณก็มีเส้นอยู่ดีนะคะ การแก้ไขแต่เนิ่นๆแบบน้องพลอยอย่างเงี้ยค่ะ จะทำให้วันที่วันที่แบบหน้านิ่งๆ แล้วก็มีเส้นแบบนั้นนะไม่เกิดขึ้นกับคุณ ถึงแม้ว่าคุณจะอายุ ห้าสิบ หกสิบ แล้วก็ตามนะคะ ก็คือคอยคอยเติมมันสม่ำเสมอ แต่การที่ปล่อยให้มันลึกอะค่ะ เป็นร่องแก้มหนักๆ มันจะเหมือนกับว่าผิวมันเกิดการพับตลอดเวลา เหมือนกระดาษสีขาวเราเอามาพับแล้วรีดรอยพับอะค่ะ ถึงแม้ว่ากางกระดาษออกให้กระดาษตึง แต่จะเห็นว่ามันก็มีเส้นอยู่ที่ผิวกระดาษ ทั้งๆที่กระดาษก็ตึงอยู่แล้ว ก็เพราะว่าปล่อยให้ผิวมันพับมานานจนมันกลายเป็นร่องฝังที่ผิวนะคะ โอเคค่ะ ตอนฉีดเจ็บไหมเอ่ย หนูนิ่งมากเลย
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บเลย อืม ฟิลเลอร์จริงๆไม่ได้น่ากลัวนะคะ ไม่ได้เจ็บ หลายคนจะชอบกลัวเจ็บกลัวเจ็บ แต่ก็ไม่ได้เจ็บค่ะ อืม นะคะ โอเค งั้นก็การดูแลตัวเองนะคะ เดี๋ยวหมอแนะนำน้องพลอยในการปฏิบัติตัวหลังฉีดฟิลเลอร์เล็กน้อยเนาะ ก็คือการฉีดฟิลเลอร์ทุกเคสนะคะ
ได้
เราจะต้องงดดื่มแอลกอฮอล์ของหมักของดอง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ หลังจากนั้นคือดื่มได้ปกตินะคะ ถามว่าถ้าดื่มหรือกินแล้วมันจะสลายเหรอ ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ คือเราแค่ป้องกันแบบสิ่งที่มันเป็นของแสลงอะค่ะ หรือว่าแอลกอฮอล์คือมันเป็นสารพิษอย่างเงี้ย เราเพิ่งฉีดฟิลเลอร์ไป มันก็ยังมีความระบมบอบช้ำของชั้นผิว แล้วไปดื่มแอลกอฮอล์หนักๆแบบสารพิษเต็มร่างกายเลยอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ไม่ดีต่อตำแหน่งที่เราฉีดไป เพราะผิวเรามีความบอบช้ำอยู่เท่านั้นเองนะคะ โอเคค่ะ หลังฉีด ถ้าเกิดน้องพลอยแตะ น้องพลอยลองแตะดูได้ค่ะ น้องพลอยจะรู้สึกว่ามันจะมีก้อนๆฟิลเลอร์อยู่ข้างใต้ เนาะจะเราจะคลำฟิลเลอร์ได้ เป็นทุกเคสนะคะ ฉีดเสร็จเนี่ยเราแตะดูอะเราจะคลำฟิลเลอร์ได้ แต่มองหน้าตรงอย่างเงี้ย คือมองไม่เห็นเลย เห็นแต่ร่องแก้มที่เต็มขึ้นมาแล้ว เป็นธรรมชาติ แต่ถ้าตัวคนไข้เองแตะค่ะ จะรู้สึกเป็นก้อนๆฟิลเลอร์อยู่ข้างใต้ แต่จะไม่ใช่ว่ารู้สึกอย่างนี้ตลอดไป หนูจะรู้สึกอยู่แค่ไม่เกินเดือนนะคะ แล้วพอสักหนึ่งเดือนอย่างเงี้ย มันเซ็ตตัวแล้ว หนูมาแตะมันก็จะนิ่มไปหมดแล้ว เหมือนผิวปกติของเราเลยนะคะ แล้วก็เนี่ยก็คือสวยทันที ไม่ต้องพักฟื้น คนอื่นมองก็ไม่รู้ว่าหนูแบบไปทำอะไรมา อืม เหมือนแบบนอนเต็มอิ่มอะค่ะ <laughs> แล้วสดชื่นนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็เรียบร้อยแค่นี้ค่ะ หนูมีอะไรสงสัยอยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมไหมคะไม่มีค่ะ
ไม่มีละ
โอเคค่ะ งั้นก็เรียบร้อยสำหรับการฉีดฟิลเลอร์ร่องแก้มวันนี้ง่ายๆ สบายๆค่ะ แป๊บเดียวเสร็จนะคะ แล้วก็จะเจอกันใหม่ไลฟ์หน้าค่ะ ใครมีอะไรสงสัยสามารถ inbox หรือ add ไลน์มาสอบถามกันได้ค่ะ มีเจ้าหน้าที่ที่มีความรู้อย่างดีเลยเนี่ย คอยตอบคำถามตลอดเวลาค่ะ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ยินดีค่ะ